สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาวภักจิราเจสมอ รหัสนักศึกษา หกสี่สองหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์เก้า ค่ะ
ดิฉันนางสาวธรรมรินทร์พรพิษ รหัสนักศึกษา หกสี่สองหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ ค่ะ
ดิฉันนางสาวปิยธิดายอดกระโทก รหัสนักศึกษา หกสี่สองหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์สองห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูทั้งสามคนจะพาเด็กๆไปฟังนิทาน แต่ว่าเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะฟังนิทานแล้ว งั้นเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
ค่ะ และก่อนที่เราเนี่ยจะไปเริ่มฟังนิทานนะคะ เรามาทำการรู้จักส่วนประกอบของหนังสือนิทานกันก่อนเลยนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าปกหนังสือค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะเรียกว่าสันหนังสือค่ะ และสุดท้ายนะคะ ตรงนี้เราจะเรียกว่าปกหลังของหนังสือค่ะ นิทานที่คุณครูจะนำมาเล่าในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า ผมอยากเป็นนักมายากล เรื่องและภาพโดยคุณภัทรวิน รัศมีแพทย์ค่ะ ณ บ้านหลังหนึ่ง เต้าหู้และน้องๆ ตั้งใจฟังคุณปู่เล่าเรื่องมายากล
วันนี้คุณปู่มีเรื่องมาเล่าให้หลานๆฟังด้วยล่ะ หลานๆอยากฟังไหมล่ะ
อยากฟังฮะ แต่เรื่องที่คุณปู่จะเล่าให้ฟังคือเรื่องอะไรเหรอฮะ
เรื่องที่คุณปู่จะเล่าน่ะเหรอ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับนักมายากลท่านหนึ่ง หลานๆตั้งใจฟังให้ดีๆล่ะ
เต้าหู้อยากเล่นมายากลเป็น จึงหมั่นฝึกฝนกลต่างๆอยู่เสมอ
โอมเพียง กระต่ายจงออกมา แต่เอ๊ะ กระต่ายไม่เห็นออกมาเลย โอมเพียง
เขาฝึกฝนทุกวันจนตอนนี้แสดงกลต่างๆได้มากมาย
ดูสิ ดูสิ แขนของฉันยาวขึ้นแล้วนะ ดูหมวกของฉันสิ นกเต็มไปหมดเลย ในมือของฉันมีแอปเปิ้ลสีแดง
แต่มีสิ่งหนึ่งที่เขายังทำไม่ได้
อืม ฉันกลัวจังเลย กลัวจะทำไม่ได้
นั่นคือการแสดงมายากลต่อหน้าคนอื่น
อืม เอายังไงดีนะเนี่ย ขาของฉันก็สั่นไปหมดแล้ว โอ๊ย ทำยังไงดี
เขาพยายามแล้ว แต่การแสดงให้คนอื่นดูไม่ง่ายเลย ทุกครั้งมักเกิดเรื่องไม่คาดคิดอยู่เสมอ
โอ้โอ้โอ้หมวกของฉันปลิวขึ้นไปแล้ว ทำยังไงดีเนี่ย โอ้ยผ้าก็บังตาฉันไปหมดเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมวกของฉันหล่นเต็มไปหมดเลย ทำยังไงดีเนี่ย อืม
ใกล้ถึงวันเกิดคุณปู่แล้ว เต้าหู้อยากแสดงมายากลเป็นของขวัญวันเกิดให้คุณปู่
อืม เราจะฝึกความกล้านี้อย่างไรดีนะเนี่ย
เต้าหู้สงสัย เอาล่ะ ไม่มีเวลามาคิดมากแล้ว ต้องหาวิธีฝึกความกล้าแล้ว เต้าหู้คิด
เอ๊ะ ทำยังไงดีเนี่ย คิดแล้วก็สงสัยว่าจะเล่นกลยังไงให้คุณปู่ดีในวันเกิดเนี่ย
เขาเริ่มฝึกแสดงหน้ากระจกเพื่อให้เห็นภาพเดียวกับผู้ชม จากนั้นก็ค่อยๆเพิ่มกระจกทีละบาน ทีละบาน
เฮ้ แทนแทนแทน สวัสดี ฉันชื่อเต้าหู้ฮะ
เต้าหู้หมั่นฝึกฝนการแสดงทุกวัน
ปิ้ง ฉันมีห่วงอยู่ในมือ นกนกเห็นไหม โอมเพียง กลวิเศษจะไล่มนต์ออกมา ให้มีแสงสีเต็มไปหมดเลย
จนตอนนี้เขากล้าแสดงออกต่อหน้าผู้ชมกลุ่มเล็กๆแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นยังไงล่ะ กลของฉันสนุกไหมเจ้ากระต่ายน้อย เห็นไหม นกออกจากหมวกของฉันเต็มไปหมดเลย
ถึงวันเกิดคุณปู่แล้ว
วันนี้เราจะทำได้ดีเหมือนที่ฝึกมาไหมนะ
เต้าหู้กังวล
อืม เอายังไงดีเนี่ย
การแสดงเริ่มแล้ว ช่วงแรกๆก็มีติดขัดบ้าง แต่ก็ค่อยๆดีขึ้น ดีขึ้น
อืม เอายังไงดี แต่ไม่เป็นไร เราต้องกล้าเข้าไว้ เพราะวันนี้เป็นวันเกิดของคุณปู่ ปิ้ง มีลูกโป่งมาให้ด้วยนะ น่ารักไหม
ถึงโชว์จะผิดพลาดไปบ้าง แต่ผมก็มีความสุขที่ทำให้ทุกๆคนสนุกนะครับ เต้าหู้กล่าวอย่างภาคภูมิใจ
เฮ้เฮ้เป็นยังไงครับคุณปู่ โชว์มายากลของผม เป็นยังไงบ้างครับคุณปู่
สนุกมากเลยจ้ะหลาน ขอบคุณหลานเต้าหู้มากนะที่ทำให้ปูในวันนี้ หลานเป็นนักมายากลที่ดีได้แน่นอนใช่ไหมยาย
ใช่แล้วใช่แล้วจ้ะหลาน หลานเก่งมากเลยจ้า ขอให้หลานเป็นนักมายากลที่ดีตลอดไปนะจ้าหลาน
ฮิขอบคุณครับคุณปู่กับคุณยาย
การแสดงแรกผ่านไปแล้ว จนตอนนี้เต้าหู้มีเป้าหมายใหม่แล้วล่ะ ใช่แล้ว งานแสดงโรงเรียนไงล่ะ มาเป็นกำลังใจให้เต้าหู้กันนะ
ฝากเป็นกำลังใจให้เต้าหู้ด้วยนะคะ